อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ มาพบกับรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ กับคุณครู Suwanee Yangyuna นะคะ ก่อนที่เราจะเรียนให้นักเรียนทุกคนยกมือขึ้นอ่านดูอาค่ะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ร็อบบิชเราะห์ลีซัดรีวะยัสซิรลีอัมรี วะฮลุลอุกดะตันมินลิซานียัฟกะฮูกอลี อ่าและก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหานะคะ ครูให้นักเรียนทุกคนเลยนะคะ อย่าลืมส่งงานด้วยนะคะที่ค้างอยู่นะคะ อ่าและเรื่องที่เรา ในวันนี้เกี่ยวกับ เสียงและการเคลื่อนที่ของเสียงนะคะ อ่ะเสียง เกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุใช่ไหมคะ แล้วก็เคลื่อนที่แผ่กระจายออกไป ได้ทุกทิศทางนะคะ ตัวอย่างของแหล่งกำเนิดเสียงเช่นเราดูในภาพนี้นะคะ ภาพที่หนึ่ง ดูภาพที่หนึ่งเขาทำอะไรคะ เสียงอะไรเอ่ย เสียงตีกลองใช่ไหมคะ ภาพที่สอง เสียงอะไรเอ่ยคะ เสียงนาฬิกาปลุก ส่วนภาพที่สาม เสียงแมวร้องใช่ไหมคะอ่าอันนี้จะเป็น แหล่งกำเนิดเสียงนะคะ อ่าเรามาดูต่อไปเลยค่ะ อ่าการเกิดเสียงนะคะ การเกิดเสียง คืออะไรเอ่ย การเกิดเสียงก็คือเสียงเกิดขึ้นจากการสั่นสะเทือนของวัตถุใช่ไหมคะ ที่ทำให้เกิดเสียง เราจะเรียกวัตถุนั้นว่าแหล่งกำเนิดเสียงอ่ะแหล่งกำเนิดเสียงนั้นมีอยู่มากมายใช่ไหมคะ รอบตัวเรา เราสามารถที่จะทำให้แหล่งกำเนิดเสียงนั้นเกิดจากการสั่นสะเทือนได้หลายวิธี เช่น การสี การตี การเป่าใช่ไหมคะ การตีก็คือการตีกลองใช่ไหมคะ อ่า การเป่าก็คือเช่นการเป่านกหวีดใช่ไหมคะ อ่า ก็ แหล่งกำเนิดเสียงนี่จะแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันนะคะ ประเภทที่หนึ่งก็คือแหล่งกำเนิดเสียงตามธรรมชาติ อ่า อะไรคือแหล่งกำเนิดเสียงตามธรรมชาติคะ อ่า เรามาดูตัวอย่างเลยค่ะ แหล่งกำเนิดเสียงตามธรรมชาติก็คือเช่น คน สัตว์ ฟ้าผ่า น้ำตก เป็นต้นนะคะ อ่ะ เรามาดูตัวอย่างคนก็คือ อ่า เสียงคนร้องเพลงใช่ไหมคะ เราจะเรียกว่าแหล่งกำเนิดเสียงตามธรรมชาตินะคะ ต่อไป อ่าภาพนี้เป็นอะไรเอ่ยคะเป็นสัตว์ใช่ไหมคะ อ่าอันนี้เป็นเสียงสุนัขหอนนะคะ ต่อไป อันนี้คือฟ้าผ่านะคะเสียงฟ้าผ่า สุดท้ายคืออ่าน้ำตกใช่ไหมคะเสียงน้ำตกอ่าทั้งหมดนี้ที่ครูยกตัวอย่างจะเป็นแหล่งกำเนิดเสียงตามธรรมชาติก็คือมันจะเกิดขึ้นเองโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยเช่นฟ้าผ่าก็เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติใช่ไหมคะ เสียงน้ำตกก็เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เสียงสุนัขหอนก็เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเสียงคนร้องเพลงก็เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ให้เราจำว่าแหล่งกำเนิดเสียงตามธรรมชาติก็คือสิ่งที่เราไม่ได้สร้างขึ้นก็คือเกิดขึ้นเองนะคะเราจะเรียกว่าแหล่งกำเนิดเสียงตามธรรมชาติ ถ้าเกิดว่าเสียงน้ำทะเล เสียงคลื่นทะเลก็เป็น แหล่งกำเนิดเสียงตามธรรมชาติเหมือนกันนะคะ ต่อไปเรามาดูแหล่งกำเนิดเสียง ที่สองก็คือ แหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะเมื่อกี้แหล่งกำเนิดเสียงตามธรรมชาติใช่ไหมคะ ส่วนประเภทที่สองก็คือแหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ อะไรคือแหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นก็คือ เสียงจากสิ่งของและก็อุปกรณ์ต่างๆใช่ไหมคะ อ่ะตัวอย่างอ่ะภาพนี้คืออะไรเอ่ยคะ โทรทัศน์ใช่ไหมคะอ่ะโทรทัศน์มนุษย์สร้างขึ้นไหมคะ อ่ามนุษย์สร้างขึ้นอ่าอันนี้จะเป็นเสียงโทรทัศน์ ต่อไป อ่าผู้ชายคนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะเล่นกีตาร์ใช่ไหมคะอ่าอันนี้จะเป็นเสียงกีตาร์กีตาร์นี้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรือว่ามนุษย์เป็นคนสร้างคะ อ่ามนุษย์เป็นคนสร้างพอเวลาเราเล่นแล้วมันก็จะได้ยินเสียงนะคะ ต่อไป อ่ารูปอะไรคะรถไฟใช่ไหมคะรถไฟนี้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรือว่ามนุษย์เป็นคนสร้างคะ อ่ามนุษย์เป็นคนสร้างใช่ไหมคะอ่าอันนี้จะเป็นเสียงรถไฟก็บอกแล้วว่าแหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นเสียงจากสิ่งของและก็อุปกรณ์ต่างๆใช่ไหมคะ โทรทัศน์ก็เป็นของใช้ใช่ไหมคะไว้ดูข่าวหรือว่าละครใช่ไหมคะ ส่วนกีตาร์ก็เป็นของเล่นนะคะ ส่วนรถไฟก็เป็นของใช้ที่เราสามารถขึ้นไปไหนมาไหนได้ใช่ไหมคะ อาเสียงอะไรอีก ที่แหล่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเสียง อะไรอีกคะเสียงปืนเสียงดนตรี เสียงโทรศัพท์ใช่ไหมคะอ่าเสียงรถยนต์ อ่าเสียงนกหวีด นกหวีดก็มนุษย์สร้างขึ้นใช่ไหมคะ อ่า อีกครั้งนะคะ แหล่งกำเนิดเสียงก็แบ่งเป็นสองประเภทด้วยกันนะคะ แหล่งกำเนิดเสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติกับแหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ อ่าโดยที่เสียงนั้นเกิดขึ้นจากการสั่นสะเทือนของวัตถุใช่ไหมคะ ที่ทำให้เกิดเสียงได้เราจะเรียกวัตถุนั้นว่าแหล่งกำเนิดเสียงใช่ไหมคะ อ่าเหมือนกีตาร์เราเล่นกีตาร์ใช่ไหมคะ อ่ากีตาร์นั่นแหละคือวัตถุที่ทำให้ เกิดเสียงใช่ไหมคะ เวลาเราเล่นเราจะเรียกว่า กีตาร์นี่เป็นแหล่งกำเนิดเสียง ที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ อ่ะและในวันนี้คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ และคุณครูก็มีการบ้านให้นักเรียนทำด้วยนะคะ อ่ะคำชี้แจงให้นักเรียนวาดรูปแหล่งการแหล่งกำเนิดเสียงตามธรรมชาติกับแหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ มาอย่างละหนึ่งตัวอย่างให้เราทำลงใน สมุดนะคะให้นักเรียนทำลงใน สมุด แหล่งกำเนิดเสียงตามธรรมชาติหนึ่งแล้วก็แหล่งกำเนิดเสียงตาม แหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นมาหนึ่งตัวอย่างนะคะอ่ะลองดูตัวอย่าง ครูจะยกตัวอย่างแค่หนึ่งข้อนะคะ อ่าครูจะยกตัวอย่างแหล่งกำเนิดเสียงตามธรรมชาติ อ่าเป็นรูปอะไรคะ อ่ารูปเป็ดใช่ไหมคะอ่ารูปเป็ดแสดงว่าแหล่งกำเนิดเสียงตามธรรมชาติก็คือเสียงเป็ดร้องใช่ไหมคะ เป็ดนี้มนุษย์เป็นคนสร้างไหมคะอ่าไม่ทีแสดงว่าเป็น แหล่งกำเนิดเสียงตามธรรมชาติ เสียงสัตว์แล้วแต่สัตว์อะไรต่างๆเลยนะคะ เราจะเรียกว่าแหล่งกำเนิดเสียงตามธรรมชาตินะคะอ่าให้เราทำแบบนี้เลย อันนี้เป็นตัวอย่าง แหล่งกำเนิดเสียงตามธรรมชาตินะคะ แล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่ง แหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นให้เราเขียนแล้วก็วาดรูปแล้วก็เขียนด้วยด้านล่างนี้ว่าเป็นเสียงอะไรนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งใต้โพสต์นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ วัสสลาม